วันนี้ผมพาไอซ์นะครับมาเที่ยวงาน Gundam Docks Thailand นะครับผมงานนี้ถือว่าเป็นงานแรกเปล่าวะ
ใช่งานแรกของประเทศไทยเว้ยแต่เขาจัดมา
ใช่งานแรกของประเทศไทยและเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจะมีกันดั้มสูงมหึมามาจอดที่ใจกลางกรุงเทพครับผมนี่ครับทุกคนครับนี่คือ
5 ครั้งแล้ว
RX782 กับ Zaku ชานะครับผม ตัวสูงประมาณแบบเกิน3เมตรอะผมไม่รู้กี่เมตรนั้นน่าจะ6เมตรได้มั้งเนี่ย ถือว่าใหญ่มากเลยเนี่ยดูขนาดคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ งาน Gundam Dock นะครับเดินเข้ามาในฮอลล์เมื่อสักครู่นี้นะครับผม นะครับทุกคนครับที่เห็นอยู่นี่เป็น ตัว Freedom นะครับตัวใหม่ที่จะมาภาค The Movie นะครับอันนี้เป็น Rissing Freedom Gundam นะครับขนาด 1:144 ครับแล้วก็ Immortal Justice Gundam นะครับผมขนาด 144 เหมือนกันครับเป็นรุ่น HG นะครับผม นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่จะมา กันดั้มภาคใหม่นะครับ ทุกคนครับนี่เป็นส่วนของ โชว์นิทรรศการกันดั้มนะครับ นี่ครับ Zaku 2สวยมากนะครับผมแล้วไม่ใช่อะไรนะเขาวางได้เป๊ะกับแสงนี่ตรงนี้พอดีเลย พอส่องไปเนี่ยมันทำให้ตัว โมเดลนะครับผมเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตรงที่อยู่มุมตู้นี้สวยๆหมดเลยนะเพราะว่าแสงมันตกพอดีตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็น Impulse RG นะครับผม นะครับมีการ modify ทำสีเหมือนกับว่าสนิมสนิมนะครับผ่านสงครามอะไรมาอย่างเงี้ยครับ ผลงานที่เห็นข้างหน้านี้ชื่อว่า Volcano Monster นะครับ and the Last Night นะครับผม ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นซ็อกนะครับเป็นชา custom นะครับเขามาปรับเปลี่ยนเพิ่มอุปกรณ์นะครับเนี่ยดูแขนเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนกับเป็นเงี้ยงเป็นฟันเป็นอะไรอย่างเงี้ยออกมานะครับผมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีติด missile เพิ่มด้วยนะ ยืนคู่กับ เนี่ยครับ Red Flame เอ้ย Gold Flame ครับขอโทษครับ Gold Flame นี่เป็นไงล่ะ สวยนะอันเนี้ยผมมองอีกอันหนึ่งเป็นพาโนรามาที่สวยมากเลยนะครับ ตัวใหญ่นะซ็อกเนี่ยตัวใหญ่มาก
ไป
ไอ้มาดูนี่ แม่งคล้ายล็อกแมนอ่ะคล้ายไอเนี่ยตัวเซโร่ที่มันขี่มอไซค์อ่ะ
เออโคตรเฟี้ยวเลยเฮ้ยตัวนี้สวย
ไอ้เหี้ย ด้านหน้านี้มีฐานไอ้นี่เลยนะ ฐาน BIOS CPU นะครับ เข้าใจทำไว้เอาฐาน BIOS มาทำตัวต่อมานะครับเป็นบริสกันดั้มครับผมบริสกันดั้มตัวนี้สวยมากเลยนะเพราะว่าเขาทำเป็นเหมือนกับเป็น body Kevlar นะครับผมลาย Kevlar อ่อนๆนะครับแล้วก็ดูตรงอาวุธนะครับเขาจัดเต็มมากเลยนะครับเป็นสีทองสีทองเลยนะครับ นี่ครับทุกคนครับกันดั้มเอเรียล1:100นะครับผมทำเป็นธีมแม่มดนะฮะแม่มด นี่สวยมากเลยนะครับผมถือว่า เด่นมากนะครับตัวปีกเนี่ยนะครับมีการลงรายละเอียดก็คือเป็นอักขระโบราณอักขระเวทมนต์ด้วยนะ ครับผม ดูคาถาครับคาถา มีผึกคริสตัลอยู่ข้างในนะ ผึกคริสตัลทำเป็นแบบว่าดินแดนแม่มดแม่มดอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูมีความเป็นแม่มดเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
เทพี
เทพี
เนี่ยปีกมันมาจากตัว Freedom อะ
กันเอ้ยวิง
เออวิ่ง
วิง
ปีกวิ่ง
ใช่
แล้วดูปลายผมของตัวอะไร
ไอ้นั่นแน่เลยไอ้อะไรวะ
ไอตัวเวอร์ชิลแล้วระเบิดร่างมา
ใช่
ของผมเลยผมตัวนั้นเลย
ใช่เหี้ยนี่มันโมรวมทุกตัวเลยนี่หว่า อันนี้ครับอันนี้คือแบบว่า พี่เขาเอาฮาเลยไงเนี่ยคือเป็นวิงกันดั้ม PG 1:60 นะครับมาทำเป็นเหมือนกับมาเป็นนกแก้วนะครับนกแก้วสีแดงนะครับผมตัวมีปืนกลซ่อนอยู่บนหัวด้วยนะ นี่มีปืนกล นะครับ เข้าใจทำนะครับทำเป็นนกแก้ว นี่ครับทุกคนครับสำหรับตัวนี้นะครับเห็นกระแสมาแรงมากเลยนะครับเป็น Zaku นะครับผม Zaku 2นะครับใน In Thailand นะผมตั้งชื่อไว้ว่าอย่างนี้เลยดีกว่ามีแบบว่าเป็น Zaku กำลังถือ iPhone นะครับ ตัวนี้นะครับมีผ้าขาวม้า มีผ้าขาวม้าด้วยส่วน Zaku ก็ใส่กางเกงช้างครับยอดฮิต กางเกงช้าง มีสามล้อด้วยนะรถสามล้อแล้วก็ที่เด็ดนะครับทุกคน มีถุงชาเย็นด้วย <laughs> มีถุงชานม อาร์ตมากอันนี้ ถือว่าแบบดีมากแล้วก็มีทางม้าลายมีอะไรนะนี่สวยงามมากเลยครับ ดูเจ้าไอซ์ทำงานอย่างตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจมากๆเพราะว่า แล้วมันเพลินเว้ยแบบว่าสวยอะ
ใช่ นี่ครับทุกคนครับนี่เป็นกันดั้มนะครับผมกันดั้มที่เป็นตัวพิเศษนะครับคือเขาทำมาจากเปลือกไข่ไก่
ทำจากเปลือกไข่
นะครับมีเปลือกไข่อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่านี่ทำมาจากเปลือกไข่ไก่แล้วตัวมันจะไม่เปราะ
ไม่พอเขาก่อนที่เขาจะเอาไข่ไก่มาทำอ่ะเขาต้องเอาไปหมุนรวมกันก่อนแล้วก็เอาไปเหมือนกับมีกรรมวิธีอ่ะ
ฮะ อ๋ออาจเพิ่มพลาสติกเข้าไป
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่มันก็เป็นแบบวัสดุรักโลก
เป็นวัสดุรักโลก
ใช่ส่วนนั้นจะเป็นพวก
เศษ
เขาเรียกว่ารางอ่ะ
อ๋อ
เศษรางของไอตัวกันดั้มที่เราต่อมา
เหมือนกับว่าใครมีพวกไอ้พวกนี้มาใช่ไหมเขาก็เอามาแบบ บริจาค
ใช่
แล้วก็ทำเป็นกันดั้มตัวใหม่
จะได้ไม่เป็นแบบ ได้วะเอาไงดีวะ อยากได้
มันโดนแล้วมั้ง
เนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ต่อเลยกูใช้กรรไกร ไม่ใช่กรรไกรธรรมดากรรไกรตัดเล็บ
ส่วนโซนนี้นะครับทุกคนครับจะเป็นโซน RG นะครับผมอันนี้ครับทุกคนครับ ไม่พลาดห้ามพลาดเลยนะครับ RG Gundam Epyon นะครับผม นะครับตัวนี้สวยงามจริงๆครับ มีทั้งอีเปียนมีทั้ง ยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นสีเขียว นะครับซินันจู แล้วก็มียูนิคอร์นกันดั้มนะครับ แล้วก็มีเซต้ากันดั้มอยู่นี่ด้วยนะครับ Freedom นี่ Freedom ครับสไตล์ Freedom ก็มี คือเป็นคนที่แบบชอบกันดั้มที่มันเหมือนกับทหารมากอะ ตัวที่มันแบบเป็นแฟนตาซีเป็นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยชอบชอบเนี้ย
เออพลาสติกไงพลาสติก
มันดูแบบมันใช้งานได้จริงอ่ะเข้าใจปะ
จัดไหมเข้ามือแล้ว
ราคาเฮ้ย 500 540
ถูกนะเว้ย ถูกด้วยในงานนี้ถูกกว่าที่เราไปซื้อเมกาสะพานเหล็กอีกนะเว้ย
เออใช่ โคตรถูกเลยนะ ไปจ่ายตังค์
ทางไหนวะ
นี่ไงจ่ายตังค์นี้ไง อ่ะ จ่ายค่าเสียหาย เจด SG Beyond เหรอ เจโด
เก็บ SD
เรียบร้อยครับไอ้โดนไปเท่าไหร่อะ
1,065 บาท
<laughs> เบาๆอ่ะ
เบาๆเราไม่ได้ซื้อเยอะเนี่ยเราซื้อแต่ตัวเล็ก
มา โดนไป1,065 บาทนะครับได้มา ถุงหนึ่ง
ได้มา
แล้วลูกค้านะคะค่อยเดินไปที่โซนซื้อสินค้านะคะ
สาย SD ครับผม SD Gundam นะ
เพราะว่าถ้าลูกค้านะคะเดินออกจากงานแล้วนะคะ
นี่ มี
ลูกค้าจะไม่สามารถเดินกลับเข้าภายใน
เรดไซส์หนึ่งกล่อง
มีเดซไซส์หนึ่งกอง
งานใหม่ นะคะ
มีอะไรอีก
เรดเฟรมครับผมแอสเทเรดเฟรม
หากลูกค้าเดินออกจากภายในงานแล้วนะคะจะมีน้อง staff นะคะยืนอยู่ตรง
เลดเฟรมหนึ่งกอง
เฮ้ยอันนี้เก็บไว้ในหลัง
ทางด้านทางออกนะคะ จะคอยเก็บ ticket
วิงกันดั้ม
วิงกันดั้มหนึ่งกล่อง
ขอให้ลูกค้านะคะคืน
SD
ticket ให้กับน้อง
นี่เลย
แล้วก็นี่ตัวพิเศษนะครับที่หาซื้อได้ภายในงานนะครับผม
ด้วย
จะเป็นตัวที่ทำ ลวดลายนะครับเป็นของประเทศไทย
ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะยังไม่ได้สแกน QR code นะคะ
ตรงเกาะตรงโล่ที่ถืออยู่นะครับก็ จะมีลวดลายแล้วก็จะมี
ลูกค้าสามารถสแกน QR code ได้นะคะ
ตรงช่วงฐาน
ที่หน้าจุดลงทะเบียน register
ที่จะมีดอกไม้เป็นดอกประจำประเทศนะ
สแกน QR code นะคะจะได้รับเป็นตัวพัสนะ
ดอกดาวเรือง
ใช่
คะลงทะเบียนนะคะ
เจ
อันนี้เรา exclusive แล้วก็
แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะกด
ใช่
ซื้อได้แค่นี้นะ ครับตามงบ
follow IG ติด hashtag โรงงานนะคะ
ใช่ กันดั้ม Beyond นะครับ
ก็จะได้รับเป็นตัวสติกเกอร์
ซื้อได้ที่งาน Gundam Docks เท่านั้นนะครับผม
สำหรับกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะในวันค่ะให้รับบัตรคิวนะคะ
ที่อื่นไม่มีขายนะครับรีบมาซื้อกัน
ลูกค้าจะต้องรอคิวอยู่ทาง
ถึง ตอนไหนวะ
บริเวณงานนะคะ
สิ้นเดือนไม่ใช่เหรอ
กันดั้ม Doc จะมี
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหมดก่อนหรือเปล่าไง
เวิร์กช็อปรอบละ 20
ใช่ Gundam Dock จะมีถึงสิ้นเดือนนะครับก็มาตามกันได้นะครับที่หน้า Central World
ไม่ได้เหรอ
1 2 3 ตลอดเลย ไม่จริงๆอ่ะคือรถกูอ่ะมันวิ่งมาหลายรอบแล้วไงที่รอบหลายปีแล้วแล้วเองมันยังไม่เคยวิ่งไง
ไม่รถมึงเลย
เขาว่ามันต้องส่งเสียงเชียร์เว้ยต้องตะโกนดังๆเว้ยไปเลยแม่งน้ำ
ซื้อถึงการ์ตูนเลยฮะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน Gundam Dock นะครับหากใครอยากจะไปดูกันดั้มหรืออยากจะไปหาซื้อของยังไงนะครับก็ไปได้เลยนะครับมีจนถึง31ตุลาคมนะครับปีนี้2566นะครับผมก็ลองไปตามกันดูนะครับ
เออ
นะวันนี้เป็นไงรู้สึกประสบการณ์เล่นทามิยาครั้งแรก
ก็สนุกดีนะแต่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูจะต้องแบบหาคันแจ่มๆมา
ใช่ หาคันแจ่มๆแล้วก็โมแบบพร้อมเล่นนะ โอเค ยังไงก็
ให้กูไปเรียนรู้ก่อนนะ กูยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเที่ยวนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย